คนเต็มไปหมดเลย อย่างฮาเลยเกิดมาเพิ่งเคยเจอ นี่ นี่ นี่ทุกคนนี่ นี่ดูดิกำลังขึ้นเต็มนี่ดิตะปุ่มตะป่ำนี่นี่
อ่ามามา
นี่ ขึ้นนี่ตามบันไดบ้านนี่
ไปดูอีก
มันแทบจะขึ้นตามมันตามตามขึ้นไปบนบ้าน
我这没把买了，这个是呀。
โอ้ดูดูแม่ก็ถือไว้นี่ดิดิ
กว่าเยอะแยะเลยนี่นี่ดูสินี่ก็ยาวกว่าเยอะแยะ
มันมันคล้ายๆเลยนะคล้ายๆ
ลองพูดให้ถึงข้างล่างเลยมันจะดับทุเลยค่ะ
โอ้เนี่ยเอาเอาเดี๋ยวผมดึงเด้อเดี๋ยว
อืม แค่กว่านี้
ค่อยดึงลูกค่อยๆดึง
ผมลองดึง โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ ถึงแล้วเออเอาแล้วมันถึงลางจริงๆด้วยเออแมนอีลีว่ะ อุ้ยนี่ทุกคนอยู่กับปลวกเต็มเลยมีแต่ปลวก
นี่แต่ปลวกอย่างนี้ไม่ใช่ไหน
เอ
อันนี้ยังไม่มาคือปลวกมีเยอะแยะเลย
้ย เออ
เข้านิ้วเท้าอ่ะ
ครับ
นิ้วโป้งกับเท้าอ่ะ
ครับ
มันจะเยอะมากเลยอ่ะ
你这不好
เลอ
สองกระสอบได้อ่ะ
啊不忙那个速度的，
ต่อสองกระสอบเลย
อันนี้มันยังน้อย
好那个，外头多那个，
อันดูใช่ไหมอาซี
สุดยอดเลยนะทุกคน
嗯，啊不
สองกระสอบอะ
ซี นะอาบูซีนี่เนี่ย
นี่ครับโอ้นี่เป็นเส้นเลยโอ้โห นี่ดังพุดพุดเลยนะ
พุ่งพุ่งพุ่ง
เออเออนี่ทุกคนเพื่อนนี่เห็นมันมันขึ้น
ขาดตะบูตะปากเลย
เนี่ยเห็นไหม มันเป็นโพรง ปาดขึ้นมาเลยทุกคนอู้นี่ ให้มันบานมันจะเท่ดีวะ ถ้ามันบานมันจะสวยนะนี่สีขาวมันเลยเนี่ย
เออเออถ้าบานนี่เออ
เนาะ ให้มันบานมันเลย
บานนี่บานนี่ไม่ค่อยอร่อยเลย
เออแม่แล้ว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  แล้วมันเขาจะขึ้นอีกไหมเนี่ย
ก็
อีกเรื่อยๆเหรอหรือว่าขึ้นทางนี้จบแล้วไม่ขึ้นอีกแล้ว
ถ้าไม่ขูดนี่ก็ขึ้นไปเรื่อยๆถ้าขูดแบบนี้นี่
ข้างล่างเลย
สวัสดีทุกคนวันนี้จะพามาเก็บเห็ดทุกคน
หยุดยาวเลย
เห็ดขึ้นใต้ถุนบ้านเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูเห็ดมาดูมาดูครับทุกคนมาดูเห็ดด้วยกัน มาเป็นยังไงบนดอยนะโอ้โหวิวสวยมากทุกคนพี่ โน่น ตอนนี้ก็มันเอ่อสิบ หกโมงเย็นเนาะสิบแปดนาฬิกาเดี๋ยวมาดูเห็ดทุกคน อันนี้เรียกเห็ดอะไรครับเนี่ย เห็ดปวกทุกคนดูนะ ทุกคนดูใต้ถุนบ้านดูบ้านหลังนี้นะ
พี่เต้พี่เต้มา
โอ้มันเห็ดขึ้นตามถุนบ้านทุกคนเต็มไปหมดเลย อย่างฮาเลยเกิดมาเพิ่งเคยเจอ
อะไรอ่ะ
นี่ครับเขามาเก็บเห็ดนะครับดูนะครับนี่เห็ด
เก็บเห็ด
ถ้าคุณเห็ดทุกคนนี่เห็ดขึ้นเต็มเลยใต้ถุนบ้านยังขึ้นตรงนู้นเต็มไปหมดเลย
ทอดสด
เนี่ยเขาขุดเนี่ย เนี่ย
耶，
อ๋อ
就哭了不爱开呀个班，那爸爸。
เห็นน้องได้เยอะไหมก็ถ่ายรูปนั้นเลยดิ โอ้โตทุกคนนี่เห็ดน้องเขาเก็บนี่ โอ้ขามันจะยาวเนาะโอ้นี่มันยาวนี่เลยเหรอ ทุกคนนี่นี่มันยาวมากเลยเห็ดอันนี้ก็เห็ดปวก
มุมมันเต้นเนี่ยดามาเลย
นี่นี่ทุกคนดูดิขึ้นเต็มเลยทุกคนนี่
เฉยๆไม่ได้กินซะหน่อยจะเป็นอะไรไป
เพียบเลยนะ
啥个苦在？
นี่ให้ดูตรงนี้ทุกคน ใต้ถุนบ้าน เห็ดปลวกใต้ถุนบ้านทุกคนนี่นี่นี่เห็นไหม อืม ขึ้นเต็มทุกคนดูได้เลย เนี่ยอันนี้ตู้ เก็บของดูดิขึ้นเนี่ยใต้ถุนบ้านตาม เสาบ้าน นี่นี่ทุกคนทางเดิน นี่ ทุกคนทางเดินก็ขึ้นนี่นี่ นี่ ดูดิ นี่ทุกคนนี่ใช่หมดเลยทุกคนนี่ เนี่ยตามตาม
苦呀巴啦。
ตามอะไรเขาเรียกรางน้ำใช่ไหมรางลงฝนลงเนี่ยทุกคนเนี่ย เพียบเลย นี่ใช่หมดเลย
哎呀，他那楼梯还提上那个几样子的。
นี่ครับทุกคน เห็นไหม
เย่นูกว่าเย่ไม่แค่เลยว่า
โอ้ยาวมากเลยดูดิขอบคุณมายาวเป็นศอกเลย
但没看路哎，把苦塞家，啊，老穿了一那大路呢。
เดี๋ยวให้ดูทุกคน นี่ เพื่อนๆดูดิ โอ้ยใหญ่ๆอสอ่อนอย่างไรทุกคน นี่แล้วเขาจะดึง ไม่ใช่หมดเลยฮะ <laughs> อย่างห้า นี่
แต่ว่าก็จะในมาเรียนมาทุก
โอ้ยขุดอย่างนี้เลยเว้ย ผมเกิดมาเพิ่งเคยเจอ
มันได้มาเรียนมาทุก
ขุดนั่นแหละก็ให้เขาขุดให้มันถึงรากมันจะได้ไอ้นี่ไงมันจะได้หมดเลย
เราเราให้มันเกิดว่าเมื่อหลังบ่ได้ตี
ไม่ให้มันเกิดแล้ว
โอ้ให้มันเกิดเมื่อหลังนี้ปีน้ำก็ขึ้นอีกตัว
ว้ามันบอดี
เป็นยังล่ะ
เขาถือ
กูข้านี่นี่
เขาถือบ่
แมนอยู่
เออบ่ต้องถือดอกหนัก
อืมข้าเจ้าถือเฮาบ่ถือดอก
อีหลีบ่อ๋อ
อยู่เฮือนเฮากินเบิด
โอ้แต่เขาเขาถือ
ข้าเจ้าถือ
อ๋อดูทุกคนดูนะทุกคนดูนะดูนี่ดิขึ้นแบบมันของเล่นจริงๆมันของจริงทุกคนเนี่ยดูดิ
ของเล่น
มันของเล่นแต่เป็นของจริงนะทุกคนเนี่ยที่มันขึ้นดิตะปุ่มตะปำอะไรดูดิเนี่ย เนี่ยเห็ดปลวก ขามันจะยาวยาวดูดิเป็นศอกเลยดู ที่น้องเขาจะขุดดูนะ
ขุดแล้วก็ดู
กูเสียเนี่ย
ขุดเลยเนาะอ่ะ น้องเขาจะขุดดูดิ นี่ดูแล้วก็ขึ้นขึ้นเป็นพืชเลยดูดิ
ขุดทำไมเนี่ย
ใต้ถุนบ้านยังมีดูดูทุกคนนี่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 
但我去苦把也比较嘞。
นี่นี่นี่ นี่นู่นใต้เตียงยังมีเลยทุกคนนู่น บ้านหลังนี้เขตปลวกขึ้นทั้งบ้านนะหลังเนี้ย อ๋อตัว คุณเลยน้องคุณเลย เดี๋ยวมาตรงนี้ทุกคนนี่นี่นี่เพียบเลยเดี๋ยวมาดูฝั่งใต้ถุนบ้านตรงนี้นะทุกคน สะออนจริงๆเลยนี่ นี่ใต้ถุนบ้านทุกคนนี่ นี่ใต้ถุนบ้านก็คือนี่ นี่เห็นไหมเนี่ย
เดินง่ายที่สุด
เนี่ย นี่นี่ทุกคนโอ้ยพี่ นี่ใช่หมดเลยนี่ นี่ดูดิกำลังขึ้นเต็มนี่ดูดิตะปุ่มตะปำนี่นี่
พวกเคติโน
โอ้
ทีนี่แก้แก้แก้บอลเต
<laughs> นี่
นี่ก็กาบัวน้อย
เห็นไหมทุกคนนี่นี่ใต้ถุนบ้านนี่นี่เห็นไหมเสาบ้านนี่ นู่น นู่นนี่ นี่
ให้ลูก
นี่
ทีนะ
สุดยอด
เออปะมาเกี่ยวกูแล้วล่ะ
นี่ดูคนดินแตกเข้ามาแล้วแงหมดเลยดูนี่
มาเสียแล้วล่ะ
เห็ดปวกโอ้โหโคตรเห็ดปวกเลยไหม
วันนี้มัน
พี่ทุกคน
พี่เฮลโลเดตามีญาได้ไหม
อันนี้เราไปเป็นเนี่ยพี่ละฮะ
วันนี้จะไป
เออแต่ไปเจ้าเนี่ยตัวเป็นเนี่ยเหมือน
ฮัลโหลธรรมดา
นี่ทุกคน
ตอนนี้ยังไม่ได้คุยจะหมุนดูได้แล้วจ้ะ
เยอะมาก <laughs> เห็ดปวกเยอะมากเลย โอ้โหว่ากินทั้งปีทั้งชาติเลยอยู่นี่
ว่าแกพี่นี่จี
ทีนี้เขาถือทุกคนเขาบอกเขาจะขุดขุดรากกันเลยนะเขาจะขุดแบบมันยาวเป็นศอกเลยนะ
พี่
ไม่ต้องเอาลูก
这个门呢，
เขาจะขุดออกเขาว่าเขาถือเขาจะเขาจะไม่ให้ขึ้นในตัวตัวใต้ถุนบ้าน
พ่อเห็นเกลียวไหม
แต่เยอะมากเพื่อนๆบอกสะออนจริงๆเลย <laughs> คุณเอาแบบคุณเอาเลยทุกคนแบบยังฮาเลยเยอะแยะไปหมดเลยดูดิ นี่เรามาขุดกันเต็ม
เกียร์พี่ วันนี้ไม่ต้องให้ตังค์ให้ตังค์วันนี้เหมือนซื้อเลย
นี่ดีนี่เป็นแถวนี่นี่นี่ไหม นี่ขึ้นมาทุกคนนี่
แต่แค่นั้น
เห็ดปวกขึ้นมาดิ เพียบ อากาศชื้น นี่ นี่ทุกคนอีกนี่ก็ใช่นี่ นี่เห็นไหม นี่ ดูดิขึ้นตามมันอันนี้บันไดบ้านทุกคนเนี่ยน้องน้องก็จะขึ้นบ้าน อยู่ใต้ถุนบ้านนะน้อง อยู่ใต้ถุนบ้านเนาะ นี่นี่ดูดิมันจะยาวยาวนี่ ดูเลย
คนที่บ้านเนี่ย
ครับ
บอกให้พี่ขุด
มันยาวเกินทุกคนมันยาวเป็นศอกเลยนะยาวเป็นหนึ่งศอกเลยนะเนี่ยมันลึกมากดูดิ นี่เขาขุดดูดิลึก
แต่ว่าขุดซอขุดลื่นๆเนี่ยกะขุดลื่นๆขุดซอทานขุดซอ
ดูดิ เออมันลึกมากเลยมันอยู่ลึกอ่ะ
แต่ขุดแล้วมาขุดแก
ยาวเป็นศอกอ่ะ
คือเอาได้ตัวปูก็เราซักมือ
อ๋อ
อืมดูดินี่นี่ทุกคนนี่นี่มันขึ้นมาให้ไหมนี่
อภติพอจิระเลโบลอยอะบกาอัน
นี่
ตรงนี้ค่ะบ้า
มาคือ
ขึ้นตามบันไดบ้านเนี่ย
ไปดูอีกลูกอยู่ตรงนู้นมีหรือเปล่า
มันแทบจะขึ้นตามมันตามตามขึ้นไปบนบ้าน
我这没把买了，这个是伢我的，
เออแปลกดีครับ
ตรงนั้นอ่ะพ่อเห็นไหม
没得来比我吧。
ไม่เต้นแล้ว
สะอ่อนจริงๆนะทุกคนนี่นี่นี่ นั่งทับนี่นี่
จนภาษาเกียวนวดที่ก็ดี
เรานั่งเรานั่งนี่ยังเจอเลยนี่ทุกคนนี่ที่มันขึ้นมานี่นี่
เมื่อกี้ก็แม่ก็เอามาอยู่บนบ้านกัน
นี่ นี่มันขึ้นมานี่นี่ดูที่นี่มันขึ้นตามขอนไม้ขอนไม้เนี่ยนี่
เอามา
นี่ ใช่หมด นู่น โอ้ยเนาะ
ก็พอทักว่าเมียวได้เห็นเราจะจะแจ้งกัน
คุณเห็ดปลวกทุกคน อืม
กูถูกเพื่อนในที่ไปแล้วเมียวได้เราก็จะแจ้ง นึกว่าตึ๊บเปิดที่แบบว่าเจหน่อยอ่ะพี่เนี่ย
我爱，苦吧，
<laughs>
คือบ้านคุสา
เดี๋ยวมันโดนขู่เนาะ
อ่ะคุณเลยคุณเลยเลย
คุณไม่เป็นนะ
เดี๋ยวคุณ คุณเลยครับคุณเลยครับเดี๋ยวผมขอดูนะ คุณเห็ดปลวกกัน
ขุดลื่นๆขุดลื่นๆนะ
คุณลึกๆเลยไม่บอกคุณลึกๆนะคุณลึกๆนะ มันลึกทุกคนมันยาวเป็นเมตรโอ้มันยาวเป็นยาวเป็นศอกเลย
ขุดได้แล้วว่าขุดแกไว้
เนาะ ดูดิเขาดึงโอ้ยาวนี่ดิดิดิ ปวดเต้านี่ความยาวดูดินี่ทุกคน ยาวสามสิบเซนได้อะความยาวเนี่ย ประมาณยี่สิบห้าเซน
ยาวกว่านี้มีเหรอ
มีไหมแม่
มีโอ้
โอ้ยาวกว่านี้ก็มีอีกเหรอ
เห็นแล้วนี่นี่เยอะแยะนะนี่ก็ยาวกว่านี่นี่นี่เห็นหรือเปล่านี่นี่นี่
หมด โถนี่ยาว วันนี้อันนี้ยาวดูทุกคนยาว
เห็นไหมเนี่ย
นี่
ก็ยาวกว่านี้เยอะแยะ
ยาวหนึ่งศอกผมนะทุกคนหนึ่งศอกผมดูศอกผมนะ ต
ก็ยาวกว่าเยูอะแยะเลยนี่นี่ดูสินี่ก็ยาวกว่าเยอะแยะ
ดูดูแม่ก็ถือไว้นี่ดิดิ มันมันคล้ายๆเลยนะคล้ายๆ เอไออะไรนะ
นี่อันนี้ก็ยาวกว่านี่
<laughs> ยาวกว่าอื่นดิโธ่ดูดิ
อืม
มันเหมือนไอ้ สายบัวเลยเนาะ
อืมอืมอืม
เนาะ เหมือนสายบัวเลยทุกคนดูดินี่มันยาวเป็นศอกเลยดูดินี่
อืม
อุ้ยเยอะแยะเลยสะออนจังเลยแม่
ถ้าไปขายในเมืองนี่ได้แต่เยอะเนี่ย
โอ้ได้เยอะแยะดูนี่หลายร้อยบาทเลยเป็นพันแล้วมั้งคุณมูลเนี่ย ดูดิ เนี่ย ตรงเสานี่มันยังขึ้นเลยทุกคนเนี่ย เนี่ย ดูดิ
ที่ในเมืองนี่เคยเห็นไหมจ๊ะ
โอ้เนาะ ดูดิ ก็ขุดเอาขุดเอา โต อันนี้ขึ้นทุกปีไหมเนี่ย
ทุกปีเลย
ทุกปีเลยเหรอ
ทุกปี
โอ้เนาะดูดิก็หักนะครับทุกคนเนี่ย
ที่ถอดเชี่ยแต่ฮะแต่นี่เนี่ยแต่ราเจเจนะแต่นี่นี่ขอราเจเจ
ปาด เขาจะดึงครับ เดี๋ยวผมลองดึงนะครับดึงได้ใช่ไหม
ค่อยๆดึงค่อยๆดึงค่อยๆดึง
ดึงนะผมดึงนะ โอ้มันแน่นแม่ดูแล้วไม่ได้ไม่น่าจะออกหรอกมันแน่นนะนี่
ค่อยๆ
แน่นมากเลย
ถึงข้างล่างเลยถึงรังปลวกมาเลย
เหรอ
รังปลวกถึงรังปลวก
อันนี้ปวกเหรอปวกก็
ลองพูดให้ถึงข้างล่างเลยมันจะดับพุเลยค่ะ
โอ้เนี่ยเอาเอาเดี๋ยวผมดึงเด้อมัน
อืม แค่กว่านี้
ค่อยๆดึงลูกค่อยๆดึง
เดี๋ยวผมลองดึง โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ยสุดยอดนี่ยาวดูดิ
เออยาวมากเลย อืม
ว้าศอกหนึ่งศอกผมเนี่ย
อืม
สามสิบสามสิบห้าสี่สิบเซนนะทุกคนในบ้านนะ
就是那是那个包人个啥，但是
โอ้โหดูยาวหนึ่งศอกเลยดิ
ยาวเลย
อ๋อตดูดิอันนี้เป็นกอเลยดูที่ทุกคน นี่
มังกร
อ่า
没让把裤子到把裤子给。
ลูกคุณไม่รอให้ถอด
ขุดเห็ดปลวก นี่แม่มึงก็ดึงเลยเดี๋ยวก็ดึงนะ
ค่อยๆดึงเลย
เดี๋ยวเราค่อยดึงนะ มือมันเนี่ยไม่ไม่ออกแล้วไม่ออกแล้ว อุ้ย ได้ไหมเอออย่างนั้นแหละ อุ้ยถึงแล้วเออออกแล้วมาถึงรังจริงๆด้วยเออแมนอีลีว่ะ อุ้ยนัดขึ้นไหมเนี่ยอู้ออกแล้ว
ค่อยลูกค่อยๆลูก
เอาพูดให้ถึงอย่างนั้นแหละ
เออแมนแมนอีลีเนาะมันโอ้ขาดนิดนึงแม่แม่
มันจะได้ได้ยาวๆสวยๆ
โอ้ย ขาดนิดนึง
อีใส่กระเป๋าให้แม่เห็น
อ๋อ
เลย
ดูที่ทุกคนดูดิ
ให้ถึงรังครูเลย
เมื่อก่อนเนี่ยของเราของบ้านนั่นเยอะเลย
ดูทุกคนเขาขุดทุกคนดูเด้อ นี่ มันมันมันทรายบัวเลยทุกคนนี่นี่ เห็นไหม
โอ้
เหมือนเหมือนทรายบัวเลย
ญาบ่า ญาบ่าบาตาทอนได้มีที่นี่
เนี่ย เห็ดปวก
อาทิเราต้องคน
เป็นถุงเป็นถุงเลย
บาตาซาดเพว่า
นี่ ขาดแล้วนี่ขาดเนาะ
อาทิเหลือน้อเจ้ไหว
เดี๋ยวแต่พอพอแล้วเนี่ยนะคะน้าทอดแบบไรอย่างแบบนี้เนี่ยทอด
เดี๋ยวเวลาเนี่ยปฏิทินทอน
นี่ทุกคน
อ่ะเกี่ยวพี่เนี่ยปลาตาทอด
ตาเขาขุดเยอะแยะเลยทุกคนดูดิ แตกตา
เฮ้
อู้อะอู้ข้างในมันอยู่เพิ่งยังไม่ออกมาก็มีเนาะ
เช่บอลิ เออ
ดูที่ทุกคนมันอยู่ข้างในมันยังไม่ออกมาจากดินเลย
แล้วปฏิพัวกันเนี่ย
อ่ะต้องถอดดิจ้ะ
โอ้ดังปุกปุกเลยทุกคนนี่ยังไม่ออกมาเลยเห็นไหม
รอบร้อนแบบ อ๋อล่ะเจ้เวลาจะนี้อ่ะ
เนี่ยมันยังไม่ออกจากดินโอ้โหนี่ทุกคนอยู่กับปลวกเต็มเลยมีแต่ปลวก
รู้อย่างนั้นนะใช่ไหม
เอ
อันนี้ยังไม่ได้เพื่อปลอมมีแย่ๆเนี่ย
้ย เออ แปลกเฮ้ย
หมดใช่ป่ะ
<laughs> เห็ดปลวกก็มีปลวกอยู่ด้วยนี่เห็นไหมดึงมาเป็นเป็นแท่งๆเลย ขุดปลวก
เขาแค่จะที่ไหนไอ้ข้ามีการเดียว
ต้อดึงโป๊ะๆมาเลย อ่า
มาดิเดี๋ยวขุดเละมาเลย ให้ขุดลึกๆให้ถึงปลวกมันเลยมันจะได้ยาว
นี่ โอ้โหทุกคนนี่ดิ ดิ เนวนี่มันทรายบัวทุกคน
อืม
ถ้าจะจะเปิดอะไรเนาะไหนที
นี่ขุดแป๊บเดียวดิ แต่กระเป๋าเลยนี่ นี่ทุกคน
โมนี่เวลาราช
คนโมนี้ไม่ใช่เป็นกระสอบเหรอ นะแม่
อันนี้มันยังไม่ใหญ่
ขอแม่เออ
ว่า
ใช่ไหม
ถ้ามันใหญ่นี่
อะโดเจญา
สองกระสอบนู่น
เหรอ เป็นกระสอบเลยนี่เนาะ
อันนี้มันยังเล็กอยู่
ให้มันให้ให้มันบานได้บอนี่ มันเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
บ้านแม่รวย
โอ้บานบานไหนรู้ทุกคนมันอยู่กับรูปลวกดูดิมันรูปลวกดูดินั่นน่ะเนี่ย ขุดตรงไหนรู้ไหมขุดใต้ได้บ้านนี่
ให้มันให้มันใหญ่เท่านิ้วโป้งอ่ะเท่าเท่านิ้วเท้าอ่ะ
ครับ
นิ้วโป้งกับเท้าอ่ะ
ครับ
นะมันจะเยอะมากเลยอ่ะ
นี่แต่ปูโฮ
เหรอ
สองกระสอบได้อ่ะ
ปูมังกะก็โซดูเด
ต่อสองกระสอบเลย
แต่อันนี้มันยังน้อย
ทอลากะ เวทโดลากะ
อันดูใช่ไหมอาซิ
สุดยอดเลยนะทุกคน
อืมอะปู
สองกระสอบอะ
ซีรีส์นะอาบูซีรีส์เนี่ย
อะโบสลินะ
นี่เห็นไหม
บล็อกก็กรุงนี่
โธ่
น่าทีนี้จะคิดว่าเนี่ยคนได้ก็แล้วก่อน
ยังหาเลย
บะปาวิ
เห็นไหมเนี่ย
ปัดโตดึงขึ้นอย่างนี้ทุกคนดูดิดิเขาจะดึงดูดิทุกคนกำลังขึ้นเนี่ยทุกคนดูเด้อนี่อันนี้กำลังขึ้นนี่นี่ตัวนี้นี่ไหม
กำลังคือ
ปลวกมันออกมาปลวกมันออกมา ปัดนี่ก็เอามาโชว์เลยตัวนี้ปัดโต
เราปวดท้อปวดท้อ
นี่ดึงปุ๊
อีมาwo 个嘞。
โอ้ยขึ้นมาเต็มเลยทุกคนนี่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 ขึ้นมาสามสี่อันเนี่ยข้างในเนี่ย อ๋อ เห็ดปลวก บนดอยนี่เพียบ
อันเนี้ยพูดได้เห็นแล้วเนี่ยมึงก็ได้
Flu. Wa ahila sala chozu ne.
โอ้ตัว
เยอะแยะเนาะ
อืม โอ้ดูดิดึง
ติ๊ก
ว้าจังปกก็เลยมันขาด เอาลึกกว่านั้นอีกครับมันเนาะมันต้องลึกกว่านี้อีกนี่ ประมาณหนึ่งศอกคนละทุกคนมันถึงเยอะ ถึงโพรงมันโพรงปลวกอยู่
现做吧。
นะ โอ้นี่เป็นเส้นเลยโอ้โห นี่ดังพุบพุบเลยนะ
พุ่งพุ่งพุ่ง
เออเออนี่ทุกคนเป็นเพื่อนดูดิ
มาออกพุ่งพุ่งพุ่ง
ปึ๊บลุ้นลุ้นเพิ่มไม่ออกมานี่เออลุ้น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 
อันน่ะ นายเอคืออาวดาอาโฮทอลีนะอาคีทอคลีเนาะ
对。
มุกตุจู
This a book is feeling.
ป๊าด
อาการเนี่ยมุกตุจูว่าเลยมั้ง
อยู่ตรงที่พ่อพ่อไว้ฟื้นอ่ะ
อืมแน่นเลยตรงนี้
โอ้โหไม่ถึงเลยถึงข้างล่าง
แต่ว่าขุดรออะไรเลยนี่
ตรงนั้นมันก็สวยมากเลยอันนี้ เดียวหมดเลย
อืมนี่แหละ
โอ้ขึ้นมาเลยทุกคน ยังแจ่มเลยทุกคนเยอะมากทุกคนดูดิดู ความยาวมันยาวกว่าหน้าผมอีก <laughs> เยอะมากทุกคนคุณกันใต้ถุนบ้านเลยอย่างนี้เลยอยากฮา เฮ้ย นี่ เห็ดปลวก
ว่าละหิเถื่อนนั่น
เยอะมากทุกคนบอกเลยโอ้โห Amazing มากทุกคน
这他。
Amazing เลยแหละบอก Amazing Amazing แม่ฮ่องสอนจะบอกคน นี่
ตามีเลยมาก็ผีบุพานี่
มันจะมันเป็นหรือมันขึ้นเป็นเป็นกอกอทุกคน เรียกมาตรงนี้มีโพรงใช่ไหมแม่ข้างล่างใช่ไหม มันเป็นโพรงใช่ไหม
ลองดู
มาถึงขึ้นเป็นจุ่มเป็นกลุ่มๆทุกคน แล้วข้างล่างมันเป็นโพรงอยู่โพรงปลวกอยู่
ลอง
นี่เห็นมันมันขึ้น
ขาดตะปูตะปากเลย
เนี่ยเห็นไหม มันเป็นโพรง บาดขึ้นมาเลยทุกคนอู้นี่ ให้มันบานมันจะเท่ดีวะ ถ้ามันบานมันจะสวยนะนี่สีขาวหมดเลยเนี่ย
เออเออถ้าบานนี่อืม
เนาะ ให้มันบานหมดเลย
บานมันบานนี่ไม่ค่อยอร่อยเลย
เออแม่แล้ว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  แล้วมันเขาจะขึ้นอีกไหมเนี่ย
ก็
อีกเรื่อยๆเหรอหรือว่าขึ้นครั้งนี้จบแล้วไม่ขึ้นอีกแล้ว
ถ้าไม่ขูดนี่ก็ขึ้นไปเรื่อยๆถ้าขูดแบบนี้นี่ไม่ขึ้นเท่าไหร่ละ
อ๋อ
ใกล้จะหมดละ
อ๋อมาปีหน้าก็ขึ้นอีก
ถ้ามีปลวกนี่ก็ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะก็มีอีกอ่ะ ถ้าไม่มีปลวกแล้วนี่ไม่ขึ้นละ
ครับแม่
อืม
อ๋อ ดูทุกคนนี่กดแป๊บเดียว
แป๊บเดียว คุณนะแป๊บเดียวก่อนเนี่ย
<laughs> เยอะ เยอะแยะไปหมดนี่เห็นไหมเนี่ย นี่นู่น เยอะแยะเลย ใส่กระสอบนั่นน่ะแบก
เห็นที่บ้านที่บ้าน
<laughs> โอ้เยอะนะทุกคนเอ้ย
จะบ้าเนี่ย
เดี๋ยวผมพามาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้มีบ่ฮะมีบ่เนี่ย มีบ่เนาะฝั่งนี้ขึ้นมองเดียวนะบ่ เดี๋ยวคนมาดูฝั่งนี้ทุกคนอยู่ใต้ถุนบ้านนั่นแหละ ฝั่งนี้ขึ้นไหม
พูดเราได้มันกว่าได้มันร้อนแล้วนี่
ไม่มีฝั่งนี้คนขึ้นขึ้นครึ่งบ้าน เนี่ย เสาเก้าต้นน่ะขึ้นทางเสาเก้าต้นทุกคนเก้าต้นฝั่งนู้น ขึ้นหมดเต็มหมดเต็มอิดเลยทุกคน นี่ โอ้โห
ก็เต็มหมดเลย
เออเดินก็เหยียบทุกคนนี่ใช่หมดเลยทุกตารางนิ้วเลยนี่ดู ดูที่นี่นี่มันจะขึ้นมาไหมเนี่ย
ลูกแบบ
นี่ดินแตกระแหงขึ้นมาเลยนี่
ก็แค่เลยแหละมุมได้มุมจะมีคลิปอะไร
นี่ นี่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  ดูดินมันขึ้นมาดูดิใต้ถุนบ้านดูนี่ดินแตกนู่น โอ้
อันนี้ลูกใหญ่แล้วนี่ไข่แล้วนี่ไข่
ไหนแม่ เนี่ย นี่อยู่ที่มันขึ้นมาเนี่ยนี่ เอาเลยน้องเอาเลยน้อง โอเคทุกคน ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ กับ คลิปวันนี้ด้วยนะครับ ช่องวิถีชาวดอยอย่าลืมฝากฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมครับผมวันนี้ก็ ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าจะมีคลิปอะไรแปลกๆอีกโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ